ค่ะแอดสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องแม่เกดเด้อนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้นะคะ แอดกับมีตัวเลขแนวทางนะคะ มานำเสนอนะคะ เป็นตัวเลขแนวทาง เลขลับนะคะ จากนครพนมนะคะ เพิ่นได้ให้ตัวเลขมาแล้วพี่น้องนะคะ แอดกับสิฟ้าวมาลงให้นะคะเนาะนะคะ กับบรรยากาศอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมนะคะค่ะ ก่อนอื่นนะคะสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ แอดกับฝากนะเด้อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขน้ำแน่นะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะคะ เพื่อจะไม่พลาดตัวเลขแนวทางจากทางช่องเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ นี่นะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ของเลขลับนะคะงวดที่ผ่านมาของเลขลับพัดให้เจ็ดนะคะให้เจ็ดเจ็ดกลับมาลงรางค่ะพี่น้องเจ็ดนี่ไปลางค่ะเจ็ดไปลาง เพราะว่าเลขออกห้าเก้าแปดกับเจ็ดเก้านะคะเจ็ดเก้านะคะ อันนี้เพิ่นให้หกเจ็ดกลับหัวเนาะคะท่านผู้ชมนะคะกลับหัวนะคะเนาะนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะกับมีเขามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณาเอานะคะ ว่าจะได้ตัวดีตัวเด็ดมากนะคะ แอดกับฟาวมาลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งกันนะคะเนาะนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งงวดที่งวดหน้านะคะเนาะงวดวันที่สองนะคะงวดวันที่สองพฤษภาคมนะคะเนาะค่ะไปน้ำกันเลยนะคะเนี่ยค่ะอันเก่านะคะอันนี้อันเก่าอันนี้อันเก่าอันนี้อันเก่านะคะอ่าเลขลับบางที่กับเขาแน่รุดแน่บางที่ตัวเลขเพื่อนนี่สิเขาตรงๆเลยนะคะเลขลับนครพนมนี่เพิ่นจะเข้าตรงๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะ ติดตามตัวเลขแนวทางเลขลับนะคะเนาะนะคะก็มีเขาแน่รุดแน่นะคะเอามาดูกันเลยนะคะ งวดประจำวันที่สองนะคะสองพฤษภาเลขลับนะคะเอานมปังหมุนเข้าไปเฮ็ดหยังล่ะลูกหืหมุนเข้าไปเฮ็ดหยังวันที่สองเดือนห้าสองห้าหกเจ็ด บนวิ่งนะคะ ระวังนะคะเนาะบนไปล่างล่างไปบนอีกแล้วนะคะพี่น้องช่วงนี้นะคะ บนวิ่ง บนวิ่ง หกรู้สึกว่าหกนี่มาแห้งอยู่เด้อพี่น้องนะคะ นะคะ ตามสูตรนะคะเพิ่นว่า บางที่ตัวเลขมันตรงกันนะคะบางที่ตัวเลขมันตรงกันก็มีนะคะ ให้มาเจ็ดนะคะ มันมาตัวเลขแนวทางบางที่ก็ ตรงกันแน่นะคะ จับคู่บางอาจารย์ก็ ตรงกันนะคะ นะคะ เลขลับนะคะเลขลับนครพนม งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมนะคะสองห้าหกเจ็ดนี่ค่ะบนวิ่งหกนะคะบนวิ่งหกล่างวิ่งเจ็ดนะคะ ยี่ห้อหยังก็สิหมดบ่หมดเร็วนะ เลขลับนะคะ จากนครพนมพร้อมจับคู่นะคะ พร้อมจับคู่นะคะก็คือ ศูนย์หกเจ็ดนะ ศูนย์หกเจ็ดนะ แล้วหกเจ็ด ให้มาตัวเก่าแล้วค่ะพี่น้องนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้หกเจ็ดนะคะงวดนี้เพิ่นก็ให้หกเจ็ดคือเก่านะคะเลขล่างนะคะเลขล่างเพิ่นขายมา เจ็ดแปด เจ็ดแปดนะคะ เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์งวดนี้มีสามคู่เด้อพี่พี่น้องนะคะงวดนี้มีสามคู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งใส่กันเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาแล้วก็ งวดใหม่นะคะ ชัดกันอยู่เนาะค่ะเนาะ เลขลับจากนครพนมนะคะ งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ บนวิ่ง หก นะคะ จับคู่ ศูนย์หกเจ็ด กับ หกเจ็ด ล่างวิ่ง เจ็ด จับคู่ เจ็ดแปด เจ็ดสาม เจ็ดศูนย์ นะคะนะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ ให้มาตัวเก่าพี่น้องสังเกตนะคะ ให้มาตัวเก่านะคะ แต่ว่า สลับแค่ว่าเป็นเจ็ดแค่นั้นนะคะ อันนี้เป็นหกนะคะ สลับกันนะคะเนาะนะคะคันบ่มักนะคะ ตัวเลขนะคะ ที่ เลขลับนะคะ จากนครพนมนะคะ มาให้นะคะก็เฮาก็เอาหกนี่ไปจับใส่กันกับตัวที่เฮามักได้นะคะ ระวังนะคะเพิ่นว่า ระวังหก สิกลับหัวอีกนะคะ คืองวดที่ผ่านมานะคะเนาะ เป็นหกเจ็ดเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะนะคะ เอาละค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ มากกะถึงจัดคัดกะพานนะคะ ทางช่องเองก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเสียไม่แคปหน้าจอให้เบิ่งนะคะ แคปหน้าจอนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ เลขลับจากนครพนมนะคะ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางนะคะ มาให้ เอฟ ซี ทางช่องแม่เกดนะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านพร้อมนะคะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่อง ก็อย่าลืมเด้อนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อม เพื่อจะบ่พลาดตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะคะเนาะว่าจะได้ตัวดีตัวเด็ดมานะคะ แอดกสิฟาวมาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งกันเลยนะคะ แคปไปเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดก็ขอให้ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันนะคะ งวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ ขอให้รวยทุกๆคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ แอดสวัสดีค่ะ